ดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง ออกมานะกับพ่อทองงอคือเก่าเลยจ้า มื้อนี้ฝนบ่ตกเด้อพี่น้องเด้อฝนบ่ตก ถนน อึ๊บ หัวสั้นหัวค้อนพี่น้อง ไปจ้าไปไปไป เข่างามงามพี่น้อง เอาล้อไปรอบๆเบิ่งเข่ายายนุ้ยหัวล้านกับพ่อทองงอนะจ้าเนาะ ไปจ้า พี่น้อง รถเก๋งนี่ไปใส่บุเนี่ย ไปใส่บุ ขี่ออกไปใส่บุเนี่ย ผู้ใดครับผู้ใดครับ แล้วไปละไปแล้ว ขี่ไปยังบุน่ะ คือว่าน้ำมาก โอ้ย คือว่าน้ำมากคือบ่ท่วมวะ เนาะ น้ำมากบ่ท่วม พี่น้องเอ้ยน้ำมากบ่ท่วม เราเฮาสิไปทางใดล่ะบัดนี้น่ะ มันคือจื้นแท้ มื้อนี้ฝนบ่ตกแต่ว่าบ่ได้ไปไสเด้พี่น้องเพราะพ่อเฒ่างอเราขึ้นภูไปมาแล้ว ขึ้นภูมาแล้วพี่น้อง มื้อนึงอั่น <coughs> เขามอดแล้วขับรถออกไปหยังบ่พอพี่น้อง พูน พูน ไปหยังบุน่ะเนาะ เพิ่นไปหยังบุ ไปเฮา พากันกินข้าวกับหยังเนาะทางนี้เนาะ เก้าสามเก้าศูนย์ อ้าวทองมี ทองมี เอ้ยมีต้นบัวหน้าบ้านงามแท้ เอ้ยงามจังเลย พอท้องงอขึ้นลงมาแล้ว ได้หน่อไม้มาหนึ่งหนึ่ง
โอ้ ไม่ออกแล้ว
ออก หน่อไม้ออก ทั้งมีเห็ดบ่ทันได้ออก เห็ดสิออกยามใดบุ เห็ดสิออกยามใด เป็นไดฝนตกดีบ่อยู่นะ <laughs> เนาะพี่น้องโอ้คือว่าน้ำมากมากทั้งใดหั่นเด้
เพิ่น มาทางเพิ่นจังต้อง
ยังสีกตองตินะ
เนียนตัวเดียว
สีกตองสีกตองไปหมดไปยังซะ
ไปเอาหมูกับเนื้อจ้ะเพราะว่ารสเนื้อรสหมูบ่มา
อืมไปเอาทั้งพื้นที่บ้านบัวปติ
ตลาด
ตลาด
เขียวเพราะว่าหมูต้องให้เขาบดให้นะ
อืมสวัสดีจ้าช่องฉันแน่
เอาสิเจ้าถ่ายรูปถ่าย
อืม
ที่ติดนะโอ้สวัสดีค่ะคุณยอน บริเงยเงยหน้าเบิ่ง สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าช่องยายนุ้ยหัวล้านสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าทั้งว่านั่น
ช่องใจว่าท่านได้ถ่ายคลิปถ่ายแต่มื้อเช้านี่แล้ว
ขี่รถ ขี่ขี่มอไซค์เข้ามากับมาต้องว่าเอ้า พยายหมอดรถถอยรถอย่างมาถอยคักถอยแน่ซะนี่ <laughs> ออกไป
เราเที่ยวรถไปเช็คพร้อมไปเบิ่งพร้อมเพราะว่ามันดังมันดังช่วงตอนเวลาเขา
ว่ามันเราสิไปหยัง
ข้างหน้าน่ะที่มันดังอวดๆแม่นๆที่มันดังปวกปวงปวกเขาเลยไปเขาเช็ค
โอ้ ที่แกว่าน่ะ
เพราะว่ารถสิ ไปยังไงบุ
เอ็ดบอลโทรมาบ่ เอ็ดบอลทักมาหาบ่
มาว่างเลย โทรมาว่างเลย
บ่ทักมาหาบ่คือว่าสิอันโทรมาหาน้าเตยคือว่าจั่งซี้
โทรมาอยู่
ติ
โทรมาแต่เมื่อคืนนี่แหละฉันกำลังนอน
ติว่างได้ล่ะ
ไม่จังไดให้ลงไปเที่ยวนราธิวาสพุ่นตั่ว
ไปบ่
ข่อยสะดวกบ่อั่นเปียง
อันตัว
ปัญหาคือข่อยสะดวกบ่พี่น้องจ๋าเนาะ
วางสั่นตัว
อืม ข้อยอยากให้ไปเที่ยวนราธิวาสอืม
โทรมาหาแม่ละเมื่อคืนน่ะ โอ้ยแม่สิไปจั่งใดแม่ไปบ่ถูกเลยว่าจั่งซี้ แม่ไปบ่ถูกอันนั้นแม่ก็มากับอันเตยหน้าว่าซั่น โอ้ยซั่นดอก
ปานว่ากูเก่งเนาะ
อื้อ แม่ก็มากับเตยหน้าว่าซั่นเตยหน้าเธอนั่นน่ะสิว่างบ่เลยว่าจั่งซี้โทรไปดูคันมีหมู่แม่ก็สิไปแม่บ่กล้าไปผู้เดียวเด้แม่ย้านซั่นดอก ย้านอิหยังหมาเราก็ นั่นโลดว่าซั่นว่า ต่างมาเที่ยวนำแม่
เพราะว่าเพิ่นสิว่าเพิ่นเพิ่นสิได้ย้ายเด้เพิ่นก็เลยอยากให้ไปเที่ยว
แม่นุ้ยซั่น อือ
อยากไปเบิ่ง
นั่นล่ะ ปีหน้าก็จะย้ายแล้วว่าอยู่ปีหน้าก็ได้ย้ายแต่ว่า ก็บ่บอกมื้อ อืม
เพราะว่ามื้อดอกเพราะว่าเขาสิได้สิยุบหน่วยนั้นนะ
อือ อืม
เห็นได้ยินว่าสิยุบ
อันนี้ก็
ยุบหน่วยนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวเบิ่งก่อนข้อยบ่มั่นใจยายเพราะว่า
นั่นก็
ข้อย จั่งซี้แหล้ว
อ
แม่พี่น้อืงจ๋าอืดลืดอยู่เด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้
ม เซ็ตใบตองพี่น้องเตรียมใบตองเอาเด้อลายไปในละมื้อเนี่ย ใบตองเด้อพี่น้อง
สี่ห้าหกบ้านมั้งประมาณนี้ หลายเติบอยู่ค่ะหลายเติบ
มีมัด
หลายเติบอยู่พี่น้อง
มีมัดไปเอาเนื้อกับหมูติ
แต่เพราะว่า อันที่เคยสั่งเพิ่นอยู่นี่เพิ่นบ่มาค่ะวันนี้เนื้อกับหมูไม่มาไปแล้ว
อ๋อ มันอยากจืดๆแน่เพิ่นก็เลยบ่อยากออกบ้านติเนาะ
สิแม่นมั้ง ไม่ค่อยออกเลยก็เห็น
แล้วเพิ่นไปเบิ่งนาเพิ่นบุน้ำมากอะทางใดก็มากอะ
นี่คือทางเขาสิบ่มาก
เออ
ทางอื่นมากอยู่เลยเห็นบ่น้ำเขาก็คง
มาก เออมากอยู่เด้ล่ะทางอื่นอันเห็น
มาอืมมากอยู่
เห็นทางของพุ่นเพิ่นว่าอั่นได้ไปยกสะดุ้งแหมเห็นนั่น
แม่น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 ยายหญิงชวนข่อยอยู่เมื่อวานเนี่ย
อา เออนั่นล่ะ
ไอ้หญิงว่าตั้งแต่ยายหญิงสิไปอันยกสะดุ้งไปนำเอายายหญิงไปยกทางไหน ยิ้มทางเก่าหม่องเฮาหม่องน้ำมากปีอู้นั่นล่ะซั่นว่าจำได้บ่ปีที่น้ำมากปีนั่น
เออ พู้นล่ะ
แม่นแม่นแม่น
อา
ตอนนี้อั่น ทางประเทศดีแล้วเด้ซั่นสวนเฮาน่ะยายหญิงสวนเฮาอะเพิ่น
อา
คือว่าเฮ็ดดียายหญิงอะน่ะเขาเทคอนกรีตไปเบิดแล้วค่ะว่าซั่นว่าเมื่อวานนี้เรามาเฮ็ดสะดุ้งไปพ้อกันอยู่ร้านอาแป
เออ
อยู่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์น่ะ
เออ
มาเฮ็ดสะดุ้งพะนะพี่น้อง
ร่อนไปหยังเอารถหยังไปซ่อม
อันบ่อัน เมื่อวานนี้เอาส้มเนื้อส้มหมูไปส่งเพิ่น
อืม อา
แต่ส้มเนื้อส้มหมูไปส่งเพิ่นแล้วบัดนี้อั่นเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ขายส้มเนื้อส้มหมูได้
เห็นอยู่พากันไปอั่น
อัน ลูกตาล
หมูกระทะอั่นเฮียหมู
อันไปซื้อเอ่อลูกตาล อยากกินหมูกระทะพะนะเอ้า แม่ขายอั่นส้มเนื้อส้มหมูได้พอดีเลยมื้อนี้ซั่นน่ะ
อืม
ก็เลยซื้อหมูกระทะให้เด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ขายอยู่มันบ่แพงเนาะบ่คือทางอื่นเนาะ
อืมเก้าสิบเก้าบาทโลหนึ่ง
มันโลเออมันโลเก้าสิบเก้าบาทนึงมันบ่แพงเด้พี่น้อง
ก็พอกินอยู่
จ้ะมันพอกิน
ก็พอกินงบมันจะแม่นนั่นเย้ยกับมันพระทั้งว่าสองคนคือกินบ่เบิดเก้าสิบเก้าบาทน่ะ
แค่แต่กิน
กินบ่เบิด
เจอกับพี่มาก็กินบ่เบิด
เออกินบ่เบิดเออ
แม่นลูกให้ลูกเจ้าของแต่กินนำได้สองสามคำพี่น้องเอ้ยแต่บ่บ่ปานใดแหม
เออ อืม
ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะคือว่าล่ะ
แม่น
แล้วแต่ผู้มัก
แล้วพี่น้อง พ่อใหญ่ตกลงพ่อใหญ่คำว่าเราไปเอาเนี่ยหมูกับ
แม่นๆ
เนี่ยเนี่ยมาเฮ็ดส้มเด้อพี่น้องยายน้อยว่ามันเราไปใส่แล้วอันบุกขี้ตมบืดปืดปืดปืดไป อืม เอาล่ะจ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ